สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวด่วนม่วนฮ่า ช่วงนักข่าวฟันน้ำนม กับผมเด็กชายประพันธ์ฟันเป็นแมง
และผม เด็กชายประจิต จิตขวนุ่ม
พบกับข่าวแรกกันเลยนะครับ วุ่นกันทั้งโรงเรียนเกิดเหตุทะเลาะวิวาท เด็ก3 ขวบแย่งขวดนมกัน จนคุณครูปวดหัว แถมทาแป้งจนหมุนอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ย
ข่าวที่สอง รถบรรทุกของเล่นเหยียบตีนไต่ ไต่โมโหตะโรจิกรถตันไตตันรถ บาดเจ็บสาหัส
ขอขอบคุณลูกอมตายิ้มหวาน อร่อยน่าทานอมนานๆแล้วฟันก็ผุ
ขอบคุณ ถูกเท้าและดีอย่างตาหาสันถ่ายทั้งวันตา สาวเป็นแผล จนแม่พาไปโรงพยาบาล ข่าวด่วนม่วนฮ่า
ช่วง นักข่าวฟันน้ำนมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับรายการข่าวด่วนม่วนฮ่า
ผมครับ
กับผม นางสะนางสะนางสะ สวัสดีครับ พบกับรายการ นอกหัวอากาศสวัสดีครับ ขอว่า ขอว่า
สวัสดีครับ แล้ว
แถมทาแป้งจนหมุนอุ้ยปุ้ย
ให้ทับดาจริง ให้ทับดาจริง ให้ทับดาจริง
ข่าวที่สอง รถบรรทุกของเล่นเหยียบตีนไต่ ไต่โมโหตะโรดดิกรถ ตั้งแต่ตะรถ บาดเจ็บสาหัส รถบรรทุกของเล่นเหยียบตีนไต่
มาถอยหลังไว้
จะทิ้งความฮักเขา ลงคอระเบียบใจของอายเรื่องบัว
กว่าจะลืมคนหักเก่า ได้ง่ายได้ปานน้ำมันถือไฟ ให้